สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงพอดีเลย วันนี้ตื่นเช้าจะมาเตรียมอาหารกล่อง จะมาเตรียมอาหารกล่องไปกินข้างนอก วันนี้จะเป็นไข่เจียวใส่หัวหอมใหญ่แล้วก็แตงกวา นี่อยากจะทำตำแตงเนาะตำแตงไม่รู้ มันจะหกบน บนกระเป๋าหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีน้ำด้วย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดียามเช้าของโปแลนด์ค่ะ วันนี้อากาศก็หนาวหน่อย หนาวนิดๆ ไม่ได้เยอะมาก ข้างนอก สิบเอ็ด องศา เตรียมอาหารก่อน หัวหอมใหญ่ ชอบกินหัวหอมใหญ่ ใส่หัวหอมใหญ่ในไข่เจียว ใช้ไข่สามฟอง อาบน้ำแล้วนะตอนเช้าแต่เหมือนไม่อาบน้ำเลยวะหน้าตาไม่เห็นจะสดใสเลย หน้าตาทำไมไม่สดใสวะ เหมือนคนยังไม่อาบน้ำ ใส่น้ำปลา น้ำปลาหรือแม็กกี้ก็ได้เนาะจะได้หอมๆ ไข่ที่ได้มาจากที่เขาเลี้ยงจริงๆในที่เขาเลี้ยงโดยไม่ไม่ผ่านสารเคมีไม่ผ่านอะไรพวกนี้เนาะสีสวยมากเลยนะ สีเหลืองอร่ามมากเลยเหลืองชัดเจนมากเลย นี่ได้มาจากบ้านญาติของสามีเขาให้มาเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เลี้ยง อาหารเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ไว้กินเนื้อด้วย เลี้ยงสัตว์ไว้กินเนื้อเออใช่เขาเลี้ยงเนื้อไก่เนื้อ เนื้อไก่ ไข่เป็ดไข่ห่าน ไม่น่าจะมีเนาะนี่ว่าเนาะไข่แบบนี้ มันต้องเป็นอยู่ที่ชุมชนเล็กๆของใครที่เขาเลี้ยงอะเนาะ หรือว่าหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านไหนที่เขาเลี้ยงไก่ แต่นี่คิดว่าราคาจะสูงกว่า ไข่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ โอเคมาทำแตงกัน อ๋อนี่ลืมเอาหม้อข้าวออกมา นี่หุงข้าวเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ส้มตำก็อยากกิน ส้มตำแตงอะอยากกินมาก ทำเป็นผักธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวดูกลัวน้ำน้ำส้มตำแตงมันจะย้อยในในถุงผ้า ไม่อยากให้ถุงผ้ามันเลอะ เอาแตงไปกินนี่แหละ เอาแตงไป เคี่ยวกับไข่ ว่าจะทำเครื่องแกงนี่ว่า ทำเครื่องแกงนิดหน่อย อยากกินเครื่องแกงราดบนไข่เจียว เครื่องแกงเขียวหวานราดบนไข่เจียวนะ วันนี้มันกินแปลกๆว่ะ ใส่นมสดลงไปในกะทิ ใครทำแบบนี้บ้างเอ่ย มีไหมหรือไม่มี ใส่น้ำปลา ซอสหอย น้ำตาลนิดนึง อยากให้มันกินเผ็ด ใส่พริกลงไปนิดนึง เผ็ดเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวปวดท้อง เต้าหู้เดี๋ยวเอาเต้าหู้ใส่ลงไปในเครื่องแกงดีกว่า แกงเขียวหวานใส่เต้าหู้ใส่ผักโขม แต่ทำไมแกงเขียวหวานไม่เขียวเลย แกงเขียวหวานไม่เคยคิดได้เขียวเลย เดี๋ยวใส่เต้าหู้ลงไปนิดนึง ใส่แตง ว้าวเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดแล้วแป๊บเดียวมาก เออ เผ็ดและก็เค็มด้วยจ้า เขียวหวานผักโขม เขียวหวานผักโขม จะใส่เต้าหู้ไปนิดนึง เต้าหู้สีขาววันนี้ แต่ถ้าสามีอยู่จะซื้อเต้าหู้ลมควันเพราะเขาชอบกินเต้าหู้ลมควันมันจะมีรสชาติมีกลิ่นหอมเนาะแต่นี้ชอบกินเต้าหู้แบบเนี้ย นี่ว่ามันทำให้เข้าเครื่อง รสชาติดี แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย มังสวิรัติไหมวันนี้วันนี้ ไอ้ผักโขมนี่มันคล้ายๆผักบุ้งนะพอกินไปมันจะกรอบกรอบกรึบกรึบเราก็อย่าทำให้มันสุกจนเกินไป แกงเขียวหวานเต้าหู้ ได้ละมื้อนึง แต่ละวันกินง่ายๆ กล่องนี้ไว้ใส่แตงกวา ให้รสชาติแกงเขียวหวานมันเข้าไปในเต้าหู้ก่อน เอาข้าวมาอุ่นก่อนข้าวข้าวข้าว โอ้ย เจ็บข้อมือมากเลยทำไมวะตื่นเช้ามาเจ็บข้อมือหรือว่านอนทับข้อมือตัวเองไม่แน่ใจเมื่อคืน นอนทับตัวแขนตัวเองเปล่าวะ ผักโขมเหลือนิดเดียวเลยเนี่ย ตายแล้วผักโขมเหลือนิดเดียวจะกินพอไหมเนี่ยฉัน อืมรสชาติรสชาติยังเผ็ดอยู่เลย ใส่ผักโขมเพิ่มหน่อย ไม่มีผักเลยหดหาย หดหายไปหมด ใส่เท่าไหร่ก็ไม่พอ เอาข้าวร้อนๆใส่กล่อง โอ้ยตายแล้วข้าวทำไมนิดเดียวจัง ข้าวนิดเดียวมากเดี๋ยวเพิ่มหน่อย เดี๋ยวไม่ทัน ว้าวเหลืองมากเลย มากเลย สุดยอด นี่แหละอยากได้ไข่แบบเนี้ยที่มันเหลืองๆแบบเนี้ย ว้าว ทอดไข่มันต้องฟูๆต้องดังแบบนี้ นะเนี่ย ในโทรศัพท์อาจจะมองไม่เห็นชัดเจน เหลืองเข้มมาก เต็มกล่องไปเลย เดี๋ยวนี้ไปกินอาหารเช้าก่อนนะ เดี๋ยวกินสักคำว่าอร่อยปะ อืม ข้าวกับจออร่อยอยู่แล้ว นะ กินอาหารเช้าก่อน ขอเปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงก่อน เปิดไฟหลายจุดเกิน ปิดไฟหน่อยประหยัดไฟ ปิดไฟ